ร้องแต่พี่รักน้อง
คู่ที่สี่พี่แหนมเนือง และพี่แอล สองนักร้องรุ่นใหม่ ที่เคยทำให้ผู้ชมทั้งสตูดิโอกลั้นหายใจ เมื่อได้ยินพลังเสียงจากพวกเธอ
And you, and you, and you.
และวันนี้ทั้งคู่ต้องมา battle กัน รับประกันได้ว่าขนลุกซู่ทั้งสตูดิโอแน่นอน
Bittersweet memories. That is all I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you you need. And I will always love you. I will always love you. I hope life treats you kind, and I hope you have all you dreamed of. And I wish you joy and happiness. But above all this, I wish you love. And I love you.
อ่าน้องฝนก่อนเลยครับผม
มัน perfect อะ
โอ้โห
มัน perfect ทั้งคู่เลย แต่ก็มีความแตกต่างกันนะคะ เป็นตัวของตัวเองทั้งคู่นะคะ คงไม่ต้องตำหนิติเตียนอะไรแล้วมั้ง
สำหรับ น้องหยวนเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าทั้งพี่แอลและพี่แหนมเนืองเนี่ยนะครับถ้าให้เลือกไม่อยากเลือกใครเลยสักคนอยากให้สองคนนี้รวมเป็นคนเดียวกันเลย
อื
แล้วมันจะยิ่งสุดยอดมากๆและอย่าลืมนะครับนี่คือเด็ก
ม สิบสี่
อายุสิบสี่บอกได้เลยว่าโชว์นี้มัน perfect มากแล้วมันไม่อยากให้สองคนนี้หยุดร้องอยากให้ร้องไปเรื่อยๆร้องหลายๆเพลงเลยนะครับบอกเลยครับว่าสุดยอดที่สุดแล้วครับ สุดยอด โอ้โหตาย
สวัสดีค่ะพี่แหนมเนือง สวัสดีค่ะพี่แอล
สวัสดีค่ะ
สอนร้องเพลงป่ะคะ จะจะขอไปเรียนหน่อย
โอ้เสียงสุดยอดจริง
เอาเป็นว่าสองคนมีดีมีมีมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันทางฝั่งพี่แหนมเนืองจะเป็น inner feel ลึกๆ เก็บความรักเอาไว้แต่ฉันก็อยากจะบอกว่าฉันจะรักเธอตลอดไป แต่ทางของพี่แอลเนี่ย feel ใสๆซื่อๆแต่ฉันก็มีมีดีที่อยากจะบอกทุกคนเหมือนกันซึ่งไม่อยากให้ใครคนใดคนหนึ่งออกเลยอันนี้คือหนักกว่ารอบเมื่อกี้อีก
โอ้ ไม่อยากให้ใครออกเลยจริง
ก็ถือว่าวันนี้ทำได้ดีทั้งสองคนแล้วขอบคุณมากเลยที่ทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ให้พลังสุดๆกับพวกเราในวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะทั้งสองคนเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
และนั่นคือเสียง จากน้องกรรมการนะครับน้องหยวนครับ น้องหยวนเลือกใครครับ
น้องหยวนขอเลือก เลือก พี่แหนมเนืองครับ
น้องฝนครับน้องฝนเลือกใครครับ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ น้องฝนขอเลือก พี่แหนมเนืองค่ะ
และแน่นอนนะครับ แหนมเนืองได้ไปต่อครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
พี่แอลอยากจะพูดอะไรกับ น้องกรรมการและ น้องคนดูที่ดูอยู่ทั่วประเทศครับ
ถึงจะไม่ได้ไปต่อนะคะแต่ ไม่รู้ว่าจะเจอกันอีกเมื่อไหร่แต่หนูรักทุกคนเสมอค่ะ
แข็งแรงมากเขาแข็งแรงมาก
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหดูสิ โอ้โห
จบแล้วครับ รอบ final นะฮะในรอบ battle รอบแรกนะครับและผู้ที่ผ่านเข้ารอบมาสี่ท่านมีดังนี้ครับ
ย้ำกันอีกครั้งสี่ผู้เข้ารอบสุดท้ายที่จะไปชิงสามแสนได้แก่ พี่ลูกกบ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
จริงๆนะ
จริงๆ
พี่หยาง
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
พี่นีโอ
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
พี่แหนมเนือง
And I love you.
รักใครอยากให้ใครเป็นแชมป์ประจำซีซั่นอย่าลืมติดตามลุ้นกันนะครับ
และนี่คือสี่คนสุดท้ายนะครับ จะมีหนึ่งคนเท่านั้นนะครับที่จะผ่านเข้าไปเป็นแชมป์และได้เงินรางวัลสามแสนบาท ใครจะเป็นแชมป์ประจำซีซั่นนะครับกับรายการน้องรักนักร้องพรุ่งนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงติดตามให้ดีครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วเจอกันวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีจ้า
น้องรักนักร้องแต่พี่รักน้องให้เป็นนักร้องและพี่ก็เป็นไม่ได้ ไม่ใช่นักร้องอย่างที่น้องรัก